ไปต่อกันที่การเสริมทักษะใหม่ๆที่ทันโลกทันยุคทันสมัยให้กับน้องๆนักเรียนกันนะครับ โดยทางกรมประชาสัมพันธ์ได้จับมือกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้นำนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สนใจการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้ารับการอบรมเพื่อที่จะเพิ่มพูนทักษะการผลิตคลิปวิดีโอสั้นเพื่อเป็นดาวอินฟลูเอนเซอร์ดวงใหม่ขึ้นมาครับ โดยนางสุทธิไทยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการประกวดคลิปวิดีโอ The อาร์ พี เค Influencer Up Challenge นะราชประชานุเคราะห์ซุปตาหน้าใหม่ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศที่มีความสนใจด้านการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และผลิตคลิปวิดีโอสั้นที่มีแรงบันดาลใจและเป็นเวทีเฟ้นหาดาวดวงใหม่ของราชประชานุเคราะห์ที่จะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลของโรงเรียนและมูลนิธิให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับเป็นผู้ที่ผ่านการตัดสินในรอบคัดเลือกมาแล้วซึ่งทุกคนก็บอกว่าตื่นเต้นและจะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาเพื่อการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดีในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน
ดีมากเลยครับ ตอนแรกที่ส่งมาก็ไม่นึกว่าจะผ่านเข้ารอบมาถึงตรงนี้ได้ครับ ก็ผ่านเข้ามาก็ดีใจครับ แล้วก็ที่มาตรงนี้ครับอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการถ่ายคลิป หรือว่าการทำหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพิ่มเติมมาไปส่งเสริมในโรงเรียนแล้วก็ในท้องถิ่นด้วยครับ
โครงการนี้มีประโยชน์กับเยาวชนหรือเด็กไทยยังไงบ้างอะคะ
มีประโยชน์เกี่ยวกับการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ก็เราได้มีความคิดที่แตกฉานมากขึ้น แล้วเราก็ได้เสริมสร้าง มนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆจากจังหวัดอื่นด้วยค่ะ
สำหรับการอบรมจัดขึ้น ห้า วันระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนักเรียนและครูในสังกัดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จำนวน ห้าสิบหก คน แบ่งการฝึกอบรมเป็นทีม สิบสี่ ทีม ซึ่งนักเรียนจะได้รับความรู้ในการสร้างคอนเทนต์ การรู้เท่าทันก่อนการผลิตสื่อ และการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ